การทำอาหารออกทีวีนะคะ กล้องทีวีค่ะ แล้วไปรู้สรรพคุณมาจากไหนคะ
ก็ไปถามมาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นก็ไปหาความรู้เพิ่มจากทีวี
แล้วมันตรงกันไหมคะ ตรงไหมอ่ะดูทรงกันดู ตอนนี้ออกทีวีนะคะ สาธิตการทำแล้วก็อธิบาย
จะปั่น
อ่าจ้ะ
แรกเราต้องตัก
ใส่ถุงมือด้วยมันหวานไปอ่ะ เมื่อกี้เขาไม่สูตรมันหวานอ่ะ อันนี้น้ำเชื่อมอะไร
น้ำมะนาวไม่รู้โห
เหรอเฉพาะน้ำมะนาวไม่รู้โหเลย เพราะมันหวานจากอะไรลูก น้ำตาล
ตาลกับ น้ำตาลกับ
เต็มกระมังไม่มีหม้อ
อ่า
กำลังใหญ่
ตอนนี้คุณยายกำลังทำอาหารอะไรอยู่ครับเนี่ย
หมูซอยหมูให้ป้ายายหน่อย
ยำใหญ่นะครับ ยำใหญ่ใส่อะไรมั้งครับเนี่ย
ซอยไปไม่ทำไม
ใส่สารพัดเลยนะ โอ้ต้องทำให้อร่อยนะ
ใส่ซอยบางๆแตงเนี่ยยังซอยไม่หมดเลยนู่นชิ้นนึงนี่ชิ้นนึงนี่
หั่นไปลูกไปมันร้อนมันร้อนมือหรือลูกไม้ ซอยแตงอีกนะ
ซอยแตงนี่ร้อนหมู
ทำได้ไหมเธอยำใหญ่เนี่ย
ซอยตั้งนาน
ฮะ
ได้ค่ะ
ทำแน่นอนเลยไหม ยำใหญ่นี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างเนี่ย
มีแตงมีหมู
ฮะ
มีแตงกวา มีหมูต้มมีไข่
อ๋อ
หั่นบาง
แล้วรับรองว่าอร่อยป่ะ ฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
หั่นยังไงป้ายายสับเลยไหม
แล้วบุคลากรภูมิปัญญานี่มาจากไหนครับเนี่ยชื่ออะไรครับแนะนำตัวเองหน่อย
ชื่อครับชื่อ
ๆถามใคร
ทำทำภูมิปัญญาท้องถิ่นครับ
ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ
ว่าไงนะ
ว่าชื่ออะไรชื่อแซ่
นางลำไยเรือนแก้วจ้ะ
หมู่ไหนครับหมู่ไหน
หมู่หกจ้า
หมู่บ้าน
หมู่บ้านท่าทองจ้ะ
ทัดทองไม่ใช่กองทุนนะครับ
จะกินหรือไม่กิน
โอ้กินกินโอ้
เพลงอะไรจะเอาเพลงอะไรน้องๆจะเอาเพลงอะไร เอาน้องเลือกเลยจะเอาเพลงอะไรครับ
เพลงประจำนก
นกกระยาง
นกกระยาง
พี่ร้องเป็นไหมนกกระยาง เอาเพลงเอามาร้องข้างหน้า
เอาน้องร้องช่วยน้องด้วยค่ะ
น้องช่วยเลยนะเออร้องเลยค่ะนกกระยางเลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เจ้านก
เออ
เอาไม่ได้มาทำไมเต้นเก่งกว่าเขาเลยวะ
เออคนไม่มานี่เต้นมันกว่าเพื่อนเลยนะ ไหนแล้วใครช่วยทำความสะอาดฐานอีกไหนใครมีใครบ้างยกมือ เรากวาดเป็นเหรอลูก ตัวกระเปี๊ยกแค่นี้นะ
เป็น ช่วยกวาด
หรอแล้วใครกลับไปกวาดที่บ้านมั่ง
ครับ ผมครับ
โอ้เก่งจังเลย
หนูไปกวาดไหมลูกไปกวาดไหมลูก
กวาด
ปอไหนลูกปอไหน ปหนึ่ง ลูกลูกคุณครูยังไม่กวาดเลยปหกเนี่ย ไม่เก่งเหมือนหนูเลย ไม่กวาดแต่ถ้าครูใช้นี่กวาดจัง
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
บ้านดราก้อนบอลครับ
เหรอดราก้อนบอล ส่วนผสมมีอะไรบ้างดราก้อนบอล
มีลำ มีเอ็ม ลำมีเอ็มแล้วก็
แล้วก็อะไร มีอย่างอื่นอีกไหม
มีอะไรสารอะไรลูก สารสารที่ทำให้ ฆ่าเชื้อโรค ตะกั่ว อะไรคะ อะไรเนี่ยที่เขาทำให้น้ำแบบ สะอาดฆ่าเชื้อโรคอะลูกคลอสารส้มมีคลอรีนอ่าคลอรีนมันเหม็นกลิ่นนะลูกเพราะฉะนั้นเราต้องใช้น้ำสะอาด
ว่าตัวนี้เขาจะ
น้ำกลั่น
มันจะทน แบบเชื้อโรคไม่ได้ครับถ้า ถ้าแบบว่าเราเปิดฝาทิ้งไว้มันจะมีเชื้อโรคเข้าไปแล้วก็จะเน่า
ต้องปิดฝาค่ะไอ้ไอ้ตัวนี้เป็นของ บัวหิมะบัวหิมะนี่พอยิ่งนานแล้วยิ่งดี ยิ่งนานหมายความว่าหนึ่งปีขึ้นไปสองปีขึ้นไปค่ะแล้วก็จะได้เรียนวิทยาศาสตร์ด้วยก็คือน้ำหมักเขาเรียกว่าน้ำเหงื่อในขณะที่เกิดการหมักเนี่ยมันจะมีน้ำเหงื่อเหงื่อตัวนี้เอาเก็บไว้เอาไว้ใช้เวลาเขาฟกช้ำหรือว่าเล่นกีฬามามีแผลเนี่ยจะใส่ให้เขาบ่อยฉีดพ่นปั๊บปั๊บแป๊บเดียวหายค่ะอาการปวดเมื่อย ตัวนี้ก็เข้ามาค่ะแล้วก็
จากจากเอ่อผลนะผลไม้ตัวไหนคะที่เอาไปล้างเหงื่อ
เอาได้ทุกตัวค่ะแต่ขอให้ว่าเป็นผลไม้ที่เราแน่ใจว่าไม่มีจากสารตลาดที่เป็นสารเคมีฉีดค่ะแล้วเราเก็บเองตามรั้วหรือว่าอะไรเงี้ยเราใช้ได้เก็บได้ค่ะประมาณหนึ่งเดือนก็
จริงๆอาจารย์พูดนี่น่าสนใจดูความแตกต่างเนี่ยน่าจะดีนะ
เนี่ยหนูหนูรู้ไหมว่าหนูหนูหมัก ตั้งแต่เริ่มต้นให้สังเกตการเปลี่ยนแปลง ที่หนูจะเริ่มทำเนาะ นะหนูต้องเช่นหนูหมักวันที่เท่าไหร่หนูเขียนแล้วหนูก็บันทึกว่าพอกี่วันมันจะเปลี่ยนแปลงเช่นน้ำคล้ำลงหรือว่ามันย่อยสลายอะไรเงี้ยค่ะใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์นะ จะราคาสังเกตเช่นหนึ่งถึงห้าวันเนี่ยหน้าน้ำเริ่มคล้ำเริ่มมีสีอะไรก็หรือนี้เห็นวุ้นอะไรก็สังเกตนะใช้กระบวนการต้องบูรณาการต้องเอาวิทยาศาสตร์ลงด้วย แล้วอาจจะให้ดูว่าเช่นวุ้นเนี่ย มัน มีประโยชน์อะไรแล้วมันมีอะไรมันต้องแยก
ใช่ต้องเอาไปดูสาร
สารว่า
ถ้าดูได้เอาไปแยกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูซิว่าประโยชน์มันแตกต่างกันไหม
เพราะถ้าบอกว่า
แล้วก็ผลไม้ ต่างชนิดหรือว่าอะไรต่าง
เช่นบอกว่า เอาไปทั้งกินทั้งขัดห้องน้ำเนี่ย มันจะความรู้สึกมันจะรู้สึกทันทีเลยว่าโอ้ อยู่คนละเกรดกันเลยนะคะคือพอกินเสร็จแล้วพอบอกว่าใส่ห้องน้ำแล้วหมักเหมือนกรรมวิธีเหมือนกันเนี่ย
มันก็ไม่ใช่อะค่ะ
มันก็ไม่ใช่เช่นถ้าเราจะหมักหรือใช้กินเนี่ยต้องทำความสะอาด ล้างอย่างดีภาชนะก็ต้องอีกแบบหนึ่งหรือว่าต้องต้องแบบไม่ใช่ว่าอยู่ในขวดนี้เอาไปทั้งกินทั้งขัดห้องน้ำโอ้อยู่ในห้องน้ำจะจะลากเดี๋ยวไปข้าวไปห้องน้ำอยู่ก็กินน้ำนี่เลยสิ
รวมไปหมดใช่ไหม
เออลูกต้องต้องต้องบอกลักษณะ
อันนี้ต้องแยก
ต้องบอกลักษณะการทำคือต้องต้อง
ค่ะลืมไป
ว่าแต่ละอย่างต่างกันไหม
ค่ะคือจริงๆแล้วเขาสับสนนะคะจริงๆแล้วทางโน้นคือเอาไปใช้ห้องน้ำแต่ทางนี้เราใช้น้ำตาลทรายแดงอย่างนี้ต้องไว้ใช้ในสุขภาพเท่านั้น ทางโน้นค่ะ
แต่แต่ถ้าบอกว่าเป็นคนที่
เราเสียดายถ้าเอาไปใช้จริงๆใช้ได้แต่เสียดาย มันราคา
แต่ว่าจริงๆถ้าบอกว่าเป็นเป็นเป็นคนที่ทำแล้วทำ อี เอ็ม ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเห็นประโยชน์ใช้งานและเห็นวิธีการที่มันแตกต่างกันใช่ไหมคะแล้วก็ใช้บูการเรียนการสอนได้แล้วพอบูเสร็จปุ๊บมันสามารถพัฒนาเอาองค์ความรู้เนี่ยเอ่อ
ใช่
มาให้เด็กศึกษาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นผลงานที่ จากที่ภูมิปัญญาหรือว่าจากสิ่งที่เราทำแล้วแล้วมันมันสามารถไปมีอย.หรือว่ามีคำอธิบายที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งซึ่งปกติอะอย่างป้าเชงอ่ะ บางคนก็ได้ผลบางคน แล้วมันจะดีมากเลย
ทีนี้ฐานของครูอาจจะสลิงนะคะอยากให้เด็กตอบในเชิงวิทยาศาสตร์ ค่ะเนี่ยค่ะเพราะว่ามันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะให้เด็กก่อนเรียนนี้อ่านำเสนออะไรลูก
เสนอไข่มังกรแล้วก็น้ำหมัก
มันจะเดี๋ยวไม่ต้องตอบนะ
อ้าวไข่มังกรมันดียังไงคะอ่าเล่าให้คุณครูฟัง
เอาทำกัน
เป็นแบบน้ำเสีย
ที่มันดีกับ มันคืออะไรอ่ะอยากรู้จังไข่มังกรเนี่ยอ่า
ไข่มังกร
หน้าตาเป็นไง
ใส่น้ำเสียบก็ดีขึ้น
หน้าตามันเป็นไงลูกไข่มังกร
อ่าไหนคุณครู
เป็นลูกกลม
ไหนไหน
น้ำตาลทรายแดงเนี่ยเราเริ่มต้นจากน้ำตาลในการทำขนมปอนะแต่เราเอาน้ำตาลทรายแดงเนี่ยไปไปไปหมักแล้วก็กินอ่ะ
เอาน้ำมาคนมันก็จะละลาย
แต่ทำไมเราถึง
ทำอะไรกันมีครบแล้วตอนนี้อุปกรณ์ครบแล้วจะเป็นรูปนี้ได้ยังไงลูก
มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน
อ่าแล้วทำไมต่อ